สวัสดียามเช้าค่ะ ที่นี่ อำเภอสารภีค่ะ บ้านดอนจืนค่ะ ขณะนี้เวลา หกโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้ก็ ฝนตกค่ะ ตอนนี้ลงเม็ดหนาค่ะ เมื่อเช้าได้ยินเสียงปอแปะปอแปะ ก็เปิดหน้าต่างดู โปรยๆ ตอนนี้ ลงเม็ดหนาขึ้นค่ะ เหมือนเข้าพรรษาพอดีค่ะ เข้าพรรษาแล้ว <laughs> สดชื่นค่ะ แต่เราก็ยังเดินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ไป ไปหาหมออ่า ไปนัดหมอ ที่ ไปหาหมอที่ โรงพยาบาลสัมปะตอง สัมปะตองเขาก็ ให้มาขอใบมอบตัวจาก สารพี แล้วก็ เขานัดไป เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ค่ะ เขานัดวันวันอาทิตย์หน้าค่ะ วันจันทร์อาทิตย์หน้า วันที่เจ็ด พอดีเจอวันหยุดเยอะเนาะ เราก็ยังอยู่ในรถส่วนตัวเรา <laughs> รถเข็นค่ะ ยังอยู่ในรถเข็นค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เดินมามากแล้ว ถ้าเดินได้ก็จะเดินอยู่ ถ้าเดินไม่ได้ก็นั่งรถเข็น อะไรจะเกิดก็ให้เขาเกิดเนาะ ปล่อย ปลง <laughs> ใช้งานเข้ามากค่ะค่ะ ทั้งทำงานทั้งเดินทั้งอะไร โอ้ ทำงานมาเยอะค่ะ ทำงานตั้งแต่เจ็ดแปดขวบอยู่แถวเนี้ยค่ะ อยู่กลางทุ่ง ทุ่งนานะคะ นาน้อยนะคะ บ้านปะแกดอนจืนนะเจ้า ทั้งโน้นก็กองทราย ต้งบกหมัวเจ้า หาบน้ำหาบบัวขึ้น ขึ้นมาหดน้ำ บัดแตง บัดเต้า ถั่วน้อย บางทีก็ตกลงไปเนาะ ตัวคนตึงบัว บางทีก็ โอ้ หน้าแข้งเขียว อุ้ย อู้ละหวาดเสียว <laughs> อู้ละเสียวเท้า อากาศสดชื่นค่ะพี่ๆ ช่วงเย็น เย็นฉ่ำ ตอนสบายดีเราก็ปลูกอะไรต่อไม่อะไรไว้ค่ะ มาบรี่นั่นก็ย้ายมาได้ปีนึงค่ะ เออ มีลูกเดี๋ยวให้น้องแอมเก็บให้ มีลูกแดงๆละ ถ้าเดินไม่ได้ก็จะต้องทำทางล้อเข็นค่ะ ต้องทำทางออกหลังบ้าน ออกหลังบ้านแล้วก็เข้าไปในสวน ทำได้ทีละเม็ดสองเม็ดก็ยังดีเนาะ สงสัยจะต้องซื้อแผ่น แผ่นซีเมนต์หรือว่า อะไร ที่จริงเราเทก็ได้นะ ผสมปูนแล้วก็เทเป็นแผ่นๆ สมัยก่อนทางโน้นเราก็ เทเอง เทซีเมนต์ แล้วก็เป็นแผ่นๆ แล้วก็เอามาวาง แต่ก่อนอื่นเราจะวางแบบต้อง ต้องมีแบบค่ะ แบบแล้วก็เอาไม้ใส่ก็ได้ค่ะ ไม้ไผ่ไม้อะไรก็ได้ หรือว่าเหล็กก็ได้ค่ะ สมัยนี้ไม่มีเหล็กละ เก็บให้เข้าไปหมด ให้คนงานเก็บขายหมดจนไม่เหลือเศษเหล็กเลย <laughs> โอเคนะสำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะ